นี่คุณลูกค้าคะเตรียมรอรับนะ เดี๋ยวทั้งแอมนะคะ แล้วก็น้องๆนะคะ จะทยอยส่งสินค้าให้ถึงมือลูกค้าทุกคนนะใจเย็นๆนะ เพราะว่าตอนนี้ออเดอร์เข้ามาปังมากๆเลยนะคะ
ทีให้ดูหน้าใกล้ๆ เป็นไง หน้าใสมากอ่ะ
นี่ไม่ได้หรอกเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วเราใช้จริงนะ
ไม่ต้องบอกใครพูด
เพราะว่าใช้มาเป็นปีกว่าจะเอาออกมานะคุณทุกท่านคะของเขาดีจริงและปลอดภัยพี่ตั๊กชอบตรงนี้มากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันซึมเร็วดีมากๆอะชอบตรงนี้มันถูกใจมากๆเลย มันเหมาะกับอากาศในประเทศไทย เห็นความปังยังทีนี้เชื่อหรือยังว่าของเขาดีจริงเนาะถ้าไม่ดีจริงไม่สั่งมาเป็นแสนๆขวดแบบนี้หรอกจะบอกให้ แล้วยอดออกไปในวันนึงเป็นหมื่นขวดนะ เห็นแล้วดีใจจังเลยอ่ะขวดนะ390 บาทเท่านั้น แถมให้เลยอีก1ขวดค่ะ ถ้าเพิ่มอีก110 บาทนะ ได้ไปเลยถึง3ขวด ในราคาเพียง500 บาทเท่านั้นนะคะ หรือจะเอาอีก1โปรก็ได้เป็น4ชิ้นนะ มีสบู่ มีครีม มีเซรั่ม แล้วก็มีกันแดด 4 ชิ้น จัดไป590 จัดไปนะ อย่าลืมนะนึกถึงเอมิไฮยา
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
Essence Serum ด้วย
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
อีกที่หนึ่งค่ะ นี่คุณลูกค้าค่ะ เตรียมรอ